วันนี้เราก็มาเที่ยว มาเลาะป่าเนาะ
ที่มันมีทันท่านผู้ชม
สิขึ้นไปถ้ำเทิงพุ่นนะพู้นี่ๆๆโอ้สิขึ้นไปนั่นแหละ ขึ้นไปเบิ่งเนาะเบิ่งถ้ำนี่ เขาเอิ้นว่าถ้ำเสือ อืมมาเก็บบรรยากาศในป่า แคมตีนภูเขา อืม ป่าดงก็มันจะ ต้นไม้มันจะหมดแล้ว เมื่อก่อนเนี่ยมืดตึ๊บแถวนี้ต้นไม้ที่ใหญ่ แต่ตอนนี้คือสิ มีก็บ่หลายแล้ว
อ่ามีแต่ผักนางเลิศ ผักนางเลิศ
เบิ่ง ผักอีเลิศท่านผู้ชม นี่ ผักนางเลิศ ผักนางเลิศ
เนาะท่านผู้ชม
ไป เข้าไปเบิ่งในถ้ำเลย โดนแล้วบ่ได้ มาแวะมาเล่นอยู่ถ้ำนี่ ถ้ำเสือถ้ำเสือ อืม สมัยตอนยังน้อยอยู่แถวนี้แหละ แถวนี้นะ อืม โอ้กล้องบ่แจ้ง กล้องมั่ว
อืม
เข้าไปเบิ่งข้างในก่อน อืม ก็จะขุดเอาเอาเหล็ก เหล็กอลูมิเนียม
ไป
อลูมิเนียม เศษระเบิด สมัยก่อนเนาะ
เดี๋ยว
สมัยสงคราม
ขึ้นจะได้อ่ะ
โอ้มืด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  บ่มีไฟฉาย ไฟฉายก็บ่มี โอ้ ถ้ำเสือเลยนี่พี่น้อง ถ้ำเสือ สมัยโบราณเขาเจ้าเอิ้นว่าถ้ำเสือก็เลย เอิ้นไปตามเขาเจ้า
ดังนั้น
อืม ตอนยังน้อยจำได้อยู่ ลมพายุแห้งแห้ง มีการแจ้งเตือนก็เลยชาวบ้านเข้าไปอยู่ในนี้ นี่โอ้ยหางนกหางนก หางนกกระอิน นกดำดำ นกกระอิน
ไปเลย
อืม ส่วนหลายก็เดือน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 หก เดือนหกนี่เดือนห้าเดือนหก มันมีลูกมัน โอ้ยเมื่อก่อนนี่มีเจียแถวนี้ ค้างคาวค้างคาว คนลาวเขาเอิ้นว่าคนอันนั้น <laughs> เอิ้นเจีย โอ้ ไปเลาะบ่มีเวียกหยัง ไปเลาะชมถ้ำ อุ้ยเย็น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  อืม
อืม
เฮาสิไปขึ้นพุ่นละขึ้นภูสันเทิงพู้น นี่นี่สันเทิงนะ โอ้สันเทิงแต่ก่อนเจียหลาย ค้างคาวอ่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นไปแล้วเนาะ อ่า น่า <laughs> ทีมงาน นอนนะ เพิ่นเมื่อยเด้ เฮาก็สิเข้าไปทางนั้นละต่อหน้า
นู่
ต่อหน้าเลย เฮ้อ ยังนี่
ลดา
โอ้ยละดาละดา ละดาเฮ้ยกระเจ้าใส่อันใส่เอาค้างคาว
อืม
ใส่เอาเจีย นี่ ขาดเบิด
ไป
เดี๋ยวนี้บ่บ่ค่อยมีลายละ คนเอาดุพุ่นละ อ่ะเข้าไปเลยเข้าไปในถ้ำ สิออกฝั่งนั้นเลยมันมีหูออกเด้เด้เด้
ปูดปูด
นำทางทีมงานนำทางไปก่อน เว้ยโคตรเสียว
โอ้โหคอย
นั่นดิสิออกแล้ว นั่น โอ้
จันทรา
ออกฝั่งนี้ อุ้ยเลิกเติบเลย
จะไปยังไงอ่ะ
ทำนี่ก็ได้ เด้ เด้ทางออกนะ
อ่ะ
ว้าวโคตรสั่นเลย น่ากลัวชิบหาย
เชงสมอตะกี้
ทางลง ลงยากนะแถวนี้นะ
โอ้โห
โอ้ยหินย่อยโอ้ย ลื่นลื่นลื่น โอ้บังหิน
นี่ก็
อืม นี่ อันนี้คือข้างหลังอันนี้คือข้างหน้า ว่าสิลงข้างนี้ลงบ่ได้
โอ้สั่นเลย
ย่านเนาะโดนแหละ ตั้งแต่ยังน้อยขึ้นมามาเล่นแถวนี้
โอ้
ตั้งแต่สมัยอายุ สิบหกปี สิบห้าสิบหกปีตอนนั้นไปหาตีเจียแถวนี้ เจียหลายเด้ขึ้นมาเนี่ยวู ปานเพิ่ง
ลองทุกโซน
หลายเลย ไปกลับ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 ลงบ่ได้
ลงทางนี้ลงบ่ได้
กลับคืนทางเดิม ลงไม่ได้
กลับมาทางเก่าครับผู้ชม
ขึ้นมาชมบรรยากาศในถ้ำ โอ้ยไม่มีไฟฉาย อาศัย ตากล้องโทรศัพท์ ก็บ่สว่าง สว่างบ่ปานใด อ๋อโคตรเย็นเลย
จน ไม่มีสักตัวเลย
อุ้ยอยู่คนเดียวน่ากลัว แถวนี้นะเคารพสงครามนะสมัยก่อน ทหารเต็มเลยแถวนี้
เก็บบรรยากาศอยู่ในถ้ำ
นี่เจอทีมงานแล้วทีมงานมาลัดเอา
โอ้ โหระดา ระดาไป
ระดานี่ก็ขาดเบิด
ถึงจะโต
เมื่อก่อนลายและค้างคาวอยู่เนี่ย สมัยนั้นสมัยตอน ยังน้อยลายขึ้นมาเนี่ยวูวูเสียงสนั่น เดี๋ยวนี้ไม่อยากเห็นเลยเห็น นานๆเห็น น้ำโต
ทางลงอีก
โอ้ ไป
โอ้หอดดินอีก
ทางลง ทางลงบ้านเก่า เนี่ย ทาง
ลงก่อน
สิลองเอานี่นี่นี่หูมีหู
โอ้นี่ก็มีหู
มีถ้ำว่าเป็นเป็นรูเข้าในแล้วนะ โอ้
เลย
มันเป็นเหว
โอ้เข้าไปใน
เหวโคตรเลิกเลย ถ้าตกลงนี้ ขึ้นบ่ได้เลย
เลยลงก่อน
สิลงละเอา ให้น้องๆลงก่อน เดี๋ยวค่อยลงทีหลัง อืม โดนเราไม่ได้ขึ้น เส้นขนองวะ เอ้ยลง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 บัดนี้อ่าลงพื้นดินแล้ว ถ้ำเสือ สมัยก่อนมันมีเสือแถวนี้นะหลายเขาเจ้าว่า เสืออยู่ในถ้ำ แต่ตอนนี้บ่มีแล้ว มันล้าสมัยละ เข้าไปเบิ่งโอ้
ดูแถวนี้ก่อน
สมัยสงครามเต็มเลย ชาวบ้านอยู่นี่ มาลบ
อืม
ลบเครื่องบิน
ล็อกเลย
ลบระเบิด สมัยก่อนเขาเจ้าเฮ็ดเป็ดเฮ็ดเตียงนอนแถวนี้เลียนอยู่
แบบเฮ็ดแฮว
เตียงนอนเวลาเฮา ยามพายุมาแล้วเฮาก็ มาหลบอยู่แถวนี้ หลบอยู่แถวนี้แหละ ตื่นเช้ามากะ ฝนพายุลบ เฮ้ย อิหยังนี่เขาขุด อ่าเขาขุดเอาอิหยังก็สมบัติบ่ น่าจะขุดเอาลูกปืนหรือว่า สมัยสงครามก็เจ้าฟังแบบว่า ของสำคัญ ออกบ่ได้ ออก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 
ครับครับครับบัด
อืมกล่องบ่แจ้ง กล้องโทรศัพท์บ่ค่อยชัด เฮ็ดบ่ค่อยดี บ่แจ้งปานใด ถ้ำเสือ อันนี้คือคือถ้ำเสือ มีถ้ำเม่นอีกนะถ้ำเม่นถ้ำเม่นยังบ่ได้ไป
โอ้ย เมื่อเมื่อบาดนี้
โอกาสหน้าสิไปอันถ้ำเม่นถ้ำเม่นโคตรเลิกเลย เลิก โอ้
ก็เลื่อยไม้เลื่อยไม้
เลิกกว่านี้อีกถ้ำเสือนี่ยังตื้นนี่ ตื้นตื้น ถ้าถ้ำเม่นนี่โคตรเลิกเลย
ผักอีเลิศ
ระดับ
ผักอีเลิศ
ย่างเข้าไปประมาณ
ผักนางเลิศ
ห้าสิบเมตรนี่ผักนางเลิศนี่ผักนางเลิศ
เพียบเพียบ ฮะ
โอ้ถ้าเฮ็ดบ่อนลิ้นบ่อน บ่อนท่องเที่ยวแบบ
ยอด
ยาม ยามแลงยามร้อนๆนี่นะมาอยู่มาลิ้นแถวนี้โอ้ สุดยอดอากาศเย็น